Cause I'm rock, rock, half black, half white diamond now. Gang of money, open up.
Yeah, I'm running through these halls like Drano. I got that devilish flow, rock and roll, no halo.
อ่าเต้นกันมันมากเลยนะฮะพวกเราเนี่ย
We party.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Lady Ping พบกับป้องค่ะ
Lady Ping และต๊อปครับผม
เช่นเคยนะคะ เป็นรายการที่จะบอกนะคะ ถึงปัญหาผู้หญิง ใครก็ตามที่มีปัญหาทุกเรื่องของผู้หญิงผู้หญิงในปัญหา108นะพี่ต๊อบนะ
โอ้เยอะมาก
ปวดหัวปวดท้อง
ไหนจะแฟนไม่สนใจไม่ดูแลอะไรอีก
นั่นเขาบอกผู้หญิงอาตัวแม่
จริงป่ะ
โดยเฉพาะเรื่องเวลาช่วงเวลามีประจำรอบเดือนเนี่ยเป็นประจำเดือนเนี่ยประจำเดือนประจำปีเนี่ยโอ้โหอย่ามาเข้าใกล้ชี
ปจดเนี่ย ทำอะไรก็ผิดไปหมด
ผิดไปหมดอย่าไปเข้าใกล้ชี
นั่งอยู่เฉยๆหายใจหายใจแรงไปเคยโดนมาฮะผิดนะครับ
เอาผิดดิ อ๋อ
เพราะหงุดหงิดไง
นั่นไง
อารมณ์แปรปรวนนะอาจจะเป็นเพราะกลไกในร่างกายของผู้หญิงแต่วันนี้ไม่ต้องกลัวครับป้อง
ไม่ต้องกลัวแล้วนะคะเพราะวันนี้เรามีตัวช่วยดีค่ะที่เขาบอกว่าตอนนี้มาแรงมาเป็นอันดับหนึ่งต้องยกให้เขาเลยค่ะกับผลิตภัณฑ์คาราพลัสนั่นเองค่ะ
อืม อืม นี่นั่นเองนะครับ
นี่เลยแต่วันนี้นะคะเรามีแขกรับเชิญ
ทำไม โอ้สวยตลอด
วันนี้พี่ต๊อบจ๋า
ทำไมจ๊ะ
ต้องขอบคุณช่อง3ได้รับเกียรติจากช่อง
เออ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 คุ้นๆนะ
3 มีดารามาหาเรา
เฮ้ยนี่รายการเราไม่ธรรมดานะเนี่ยป้อง
อ้าวไม่ธรรมดาสิ Lady Ping ทั้งที
เซเลบทั้งนั้น
อ้าวแน่นอน
พอเราก็เป็นเซเลบเหมือนกันแต่เป็นเล็บขบ
นั่นไง
เป็นเซเลบขบแต่นี่เซเลบตัวจริง
ถูกต้อง
สวยจริงอะไรจริง
อ้าวต้อนรับคุณแต้วค่ะ
แต้วเหรอฮะ
สวัสดีค่ะ
น้องไม่ได้ชื่อแต้ว
หน้าเหมือนมาก
เออว่าอยู่
เหมือนไหมเหมือนไหมเหมือนแต้วไหมมีคนทักเยอะไหมคะหน้าเหมือนแต้ว
มีคนทักเยอะค่ะ
ใช่ไหมดูสิเอากล้องซูมนิดนึงดูสิสวยกว่าแต้วอีกเอา
อืม เออ
อุ้ยหนูไม่กล้า
สิเอา นั่นไงอย่าได้กลัวกินคาราพัดแล้วสวยก็เอาไปสิบอกเขาไป
แต่ว่าบอกก่อนว่าก่อนหน้านี้ค่ะไม่ใช่แบบนี้ด้วย
นะฮะ
อ้าว
อ่า
แต่ว่ากินคาราพัดเข้าไป
เออเออเออ
นั่น
เลยหน้าเหมือนแต้ว
นั่น
แต่ว่ากระซิบว่าอยากจะสวยกว่าแต้ว
เออ
นั่น
<laughs> ก็เลยจะต้องกินต่อไปเรื่อย
เออ
อ้าวถ้างั้น
ต้องอัดหน่อย
เริ่มต้นขอดูภาพเขาก่อนได้ไหม
ดูภาพหน่อยไหม
ไหนขอดูภาพหน่อยเร็วภาพมา
ก่อนเป็นยังไงดูซิ
โอ้โห แต่ก่อนเป็นไร แต้วอะไร
แต้วแวด
แต้วแวด
เป็นนกแต้วแวดแต้วแวด
แต้วแวดแต้วแต้วเอ้ย
เออ
ปิดหน้าก่อนปิดหน้าก่อน
นี่เป็น โอ้ยนี่ตอนนี้คนเราเหมือนไม่ก็คือดูเป็นคนเดียวแหละแต่ดูเหมือนว่าต้องไปทำอะไรมา
เฮ้ยอันนี้สวยมากดูหน้าสิอิจฉา
เออ
อยากสวยแบบนั้นบ้างอ่ะ
ตกลงไม่ได้ชื่อแต้วใช่ไหม
ตกลงไม่คือแต้วคือแต้วบอกชื่อจริงนิดนึงค่ะชื่ออะไรคะ
เออ
ชื่อณัฐยาชุติวัฒน์กุลวสุค่ะหรือว่าชื่อเล่นชื่อเมย์ค่ะ
น้องเมย์
น้องเมย์ตอนนี้มีผลงานอะไรคะ
เออเออเอออัปเดตหน่อย
ค่ะตอนนี้ก็ทำพิตตี้ MC แล้วก็เป็นพิธีกรภาคสนามค่ะของช่อง True Vision 69
นี่พี่ต๊อปพิตตี้
ทำไมฮะ
MC เนี่ยต้องดูแลตัวเองดีๆนะดู
ต้องบอกเลยว่าอิดสงแบบบางทีเราเฮ้ยยืนอย่างนั้นคุณตัวขาวขนาดนั้นเนี่ยคุณไม่กลัวดำอะไรอย่างนี้เลยเหรอ
หลายคนอยากรู้เคล็ดลับว่าเอ๊ะพิตตี้
เออ
MC เขาทำอะไรทำไมเขาถึงสวยทำไมถึงขาวถึงเด้ง
อืม
มันต้องมีเคล็ดลับ
ต้องมีใช่ไหม
บอกได้ไหมคะ
ใช่แล้วอย่างที่บอกไปตั้งแต่เมื่อกี้แล้วว่าเมื่อก่อนพี่เห็นใช่ไหม
เห็นฮะ
ตอนนี้ไม่ใช่พี่สองคนที่เห็น
อ้าว
คนทั้งบ้านเห็นหมดเลยคนทุกคนเห็น
อ้าว
เห็นกันทั่วประเทศแล้ว
ค่ะ
ใช่แล้วว่าเมื่อก่อนหน้าตาเหียกเลยก็ได้
อืมเรียกถ้าเกิดเป็นภาษาอีกภาษาหนึ่งเก้งกวางใช้คือเงือก
เงือก
ใช่ใช่
เออ
จริงเหรอ
ใช่
เออ
เมื่อก่อนหน้าเงือกเลย
แต่ก็ไม่เชิงเงือกอะไรขนาดนั้นก็เป็น Little Mermaid เล็กๆเบา
เออ เล็กๆเบาๆไป
ใช่แต่ว่านี่เลยตอบโจทย์ได้ทุกปัญหาเลยเพราะว่าจริงๆแล้วเป็นคนผิวคล้ำด้วยแล้วก็เป็นคนค่อนข้างแบบโดนแดดนิดนึงก็ไม่
ๆอืมอืมอืม
เดี๋ยวนี่ค้ำเหรอ
ได้
นี่เรียกว่าค้ำเหรอครับอีกนิดนึงนี่ก็มองทะลุไปเห็นเบาะแล้วนะ
เนี่ย
ไม่ใช่เมื่อกี้เห็นเงือกเมื่อกี้ไหมคะ
อ๋ออ๋ออ๋อ เมื่อกี้ The Little Mermaid
เงือกเมื่อกี้นี้คือ
เออ
เออ
ตอนนี้ก็สวยแบบนี้ได้
ค่ะ
และก็อยากจะบอกว่าทุกคนที่ชมอยู่ก็
อืม
ค่ะ
สามารถสวยแบบนี้ได้
จริงเหรอ
ผิวขาวผิวใสแล้วก็สิวฝ้ากระนะคะตอบโจทย์ได้หมดเลย
เออเออเออ พูดถึงกะเมื่อกี้น้องเมย์บอกว่าเมื่อก่อนมีกะเยอะมากเลย
เฮ้ยป้องก็มีกะ
กะอะไรฮะ
กระแดะ
อันนั้นไม่ดีนะฮะ
เอาไม่ดีกระแดะไม่ดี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 
ไม่ดีนะครับมีพอเป็นจริตแต่อย่าถึงขั้นกระแดะ
จริตนิดเดียวเห็นบอกว่าตอนแรกมีปัญหาเรื่องกระฝ้าจุดด่างดำ
เออ อืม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 
ทนทุกข์ทรมานมา20กว่าปีไม่หายเห็นบอกว่าหมดตังค์ซื้อครีม
เออ เออเออเออ
อะไรนั่นแหละจระแมจระแก
ลด กะ
ซื้อครีมเป็นหมื่นเป็นแสนไปฉีดยิงเลเซอร์โอ้โหปวดแสบปวดร้อนหน้าไม่หายบอกหมดตังค์ไปหลายหมื่นแล้วไม่หายแต่มาลองคาร่าพัดปรากฏว่าเป็นยังไงคะคุณเมย์คะ
เออ จริง เมาส์สิ
นี่เลย
อ้าวซูมเลยจากกล้องจ๋าถ้าไม่แน่จริงชีไม่กล้าให้ซูมนะจ๊ะ
ซูมเลยค่ะ คือ ใช่จริงๆอยากจะบอกว่าเดี๋ยวไปล้างหน้าแล้วเอามาให้ดูก็ได้ตอนนี้ก็กล้าไป
แต่เมื่อก่อนบอกมีเยอะกว่านี้
ไม่ก็กล้าการันตีใช่เมื่อก่อนมีเยอะกว่านี้
อ่ะซูมค่ะ
อืมอืมอืม
เยอะแบบคือสองข้างเป็นแบบเนี้ยค่ะคือมองไกลๆเหมือนคนคิดว่าปัดแก้ม
เออ
เออเออ
เป็นสีดำๆแต่จริงๆแล้วมันเป็นกระ
ใครจะ
แล้ว
นั่น
ปัดแก้มดำ
จริงๆน่ะใช่
เออ
แต่จริงๆหน้าเราเป็นคนไม่มีสิวแต่ว่ามีกระเยอะ
เออ นั่น
พอเวลาคนมองก็จะรู้สึกว่าเหมือนแบบเหมือนหน้าไม่ใสหน้าเป็น
ก็จะมองเป็นสิว เออเออเออ
เออ
สิวและที่สำคัญค่ะใต้ตาตรงนี้
เออนี่ซูมใต้ตาหน่อยเร็ว
เมื่อก่อน เมื่อก่อนดำมากเพราะว่า เวลาทำงานต้องนอนดึก
อืม
นอนดึกตื่นเช้าอีกแล้วก็ไป
ค่ะ
ล้า
ทำงานแล้วก็เจอแดดอีก
อืม
นั่น
ตรงนี้ค่ะตอนนี้หายไปหมดแล้ว
คุณเมย์บอกว่าคุณเมย์มีปัญหาเรื่องถุงใต้ตาแต่ปรากฏว่า
ว่า
เนี่ยป้องอ่ะเป็นคนแนะนำให้คุณเมย์ทาน
อืม
พอคุณเมย์ทานเข้าไปปั๊บถุงใต้ตาโอ้แม่เจ้าชีหายไปเอาดูภาพอีกรอบนึงเอาภาพมา
ไหนนะไหนซิไหนซิ
ดูสังเกตดวงตาชีตอนแรกโอ้โหแล้วดูตอนนี้เป็นยังไง
อืม โอ้ตายแล้ว นั่นร้านโอเลี้ยงข้างหน้าตึกหรือเปล่าฮะ
นั่นไง
เออยืมเข้ามาหรือเปล่าตอนนี้เอาไปคืนแล้ว
นั่นไงดูสิดูตาสิคือตาเนี่ยมันช่วยได้เลยเอาเป็นว่าคุณไม่ต้องไปเสียตังค์เป็นหมื่นเป็นแสนเพื่อที่จะซื้อครีมบำรุงเพื่อที่จะแบบมาร์กใต้ดวงตา
เออ หรือไปผ่าตัดก็ไม่ต้องให้เจ็บตัว
690 บาทพี่ตอบว่าไงคุ้มไหม
อืม ถ้าเกิดมันได้มากกว่านั้นไงเราไม่ได้แค่ตาอย่างเดียวทุกอย่าง
เห็นบอกว่าดวงตาด้วยตอนแรกเนี่ยคือนอนน้อยปัญหาตาเหลืองตาเป็นยังไงฮะตอนนั้น
เออ ไหนเล่าสิ
ใช่แล้วตอนแรกปัญหาตาเหลืองด้วยแล้วก็ใต้ตาค้ำด้วยและเป็นกระด้วย
อืม
นั่น
ตัวดำหน้าดำอีก
โอ้
โอ้โห
ไม่มีอะไรดีเลย
เดี๋ยวตอนนี้ขอซูมดวงตาหน่อยได้ไหมคะคืออยากจะบอกว่าตอนนี้ตาเธอใสเหมือนตาเด็กมากอะตาใสเหมือนตาเด็กตาขาวๆอะ
ดูตาสิ ตาใสแบบแบ๊วแล้วยิ่งใส่แบบคอนแทคเลนส์ไปนี่ยิ่งแบบ
เดี๋ยวกอกตาไปมานิดนึง กอกตาไปมานิดนึง
ซ้ายขวาซ้ายขวานิดนึง
ดูสิดูตาเธอสดใสมากอะ
เออ
คือบางคนตาคือเคยเห็นไหมแบบว่าตาแบบว่า
จะเหลืองเหลืองขุ่นๆหน่อย
เหลืองๆใช่แต่ตอนนี้เธอตาใสมากอะจริง
อืมเหมือนนอนพอตลอดเวลานะ
ใช่แล้ว ใช่แล้วจริงๆอยากจะบอกว่าเป็นคนไม่ชอบคือยังไงอะเหมือนกลัวที่จะรับประทานอะไรแบบนี้แล้วตอนแรกที่
ค่ะ
อืม
พี่ป้องมาให้คือพี่ป้องเขาหน้าใสแล้วก็สวย
เอานั่นน่ะนั่นไง
อ่า
คือแบบ
แหมเกาะ
การันตีได้
นี่
จะลอยแล้วจะลอยเกาะหน่อย
ถล่มคุณถล่มตัวบ้างก็ได้คนชมนี่จะแบบยินดีรับตลอด
เอาต้องน้อมรับไว้
ไอ้คือมันเกี่ยวด้วยเพราะว่าอย่างบางทีเราไปหาหมอเราเป็นสิวอย่างเงี้ย
อืม อืมอืม
ค่ะ
แล้วคนแนะนำมาบอกว่าเนี่ยใช้แล้วไม่เป็นสิวแต่คนที่ให้ยังเป็นสิวเลย
นั่น นั่นใครจะเชื่อ
แล้วใครจะไปเชื่อ
ใช่แต่ว่าอันนี้พี่ป้องแบบการันตีให้เราเห็นเลยไงว่าสวยใสปิ๊ง
แน่นอนครับการเป็นพริตตี้หรือเป็นนางแบบหรือเป็นอะไรที่คนต้องเห็นเยอะเนี่ยรูปร่างและหน้าตาสำคัญนะน้องป้อง
ใช่ถ้าให้ฝากถึงคนทางบ้านนิดนึงคือหลายคนเนี่ยมีปัญหาเรื่องถุงใต้ตาแม้ตาเป็นแพนด้าตาเหี่ยวย่นมีริ้วรอยมีแบบว่าถุงแบบบางคนตาบวมอีกก็ร้องไห้เลย
เออ ยิ่งวัยทองอ่ะ
ถูกต้อง
อ่า
แล้วก็บางคนเนี่ยใช้ผลิตภัณฑ์มาเยอะแล้วผิดหวังกับทุกผลิตภัณฑ์
อืม
ไปยิงเลเซอร์ไปทำทุกวิถีทางแล้วผิดหวังกับทุกผลิตภัณฑ์มีอยากจะแนะนำอะไรเขาคะเชิญค่ะ
อ่า
ค่ะตรงนี้นะคะบอกได้เลยว่าลองมาแล้วแล้วก็อย่างที่เห็นเมื่อกี้เงือกแค่ไหนตรงนี้ค่ะคุณก็สามารถเป็นแบบเมย์ได้คุณสามารถสวยได้ใสได้แล้วก็ใต้ตาหายไปนะคะที่บอกว่าดำๆหรือว่าบางคนที่บอกว่าอาจจะทานน้ำน้อยหรือว่ามีปัญหาเกี่ยวกับระบบภายในแล้วทำให้ตาแบบขาวแล้วเป็นสีเหลืองแบบเมื่อกี้นี้ที่เมย์บอกว่าเมย์ก็เคยเจอเหมือนกันแต่ว่าปัญหาตรงนี้หมดไปได้เลยแล้วเมื่อก่อนอยากจะบอกว่าอ้วนด้วย
อืม อืม อืม
นั่น
แต่ว่าตอนนี้เมื่อกี้นี้พี่เขาซูมไปแล้วว่าหุ่นเพียวได้
อืม
นี่
คุณก็สามารถเป็นแบบเมย์ได้และถ้าท่านใดที่บอกว่าแฟนไม่
เออเออเออ
นั่น
สวย
เออเออเนี่ยปัจจัยสำคัญเลยอ่ะ
ตรงนี้กำลังจะหนีไปมีกิ๊ก
นั่นไง
อ่า
นั่น
ให้ซื้ออันเนี้ยให้แฟนทานแล้วพัดให้แฟนทานแล้วไม่ต้องหนีไปมีกิ๊ก
นั่น
แต่ว่าผู้หญิงจะหนีไปมีกิ๊กแทนเพราะสวย
ลาลาลา
เออ
แล้วไง
ลาลาลา
ฉันเลือกได้แล้วไงอ่ะ
เท่าไหร่ฮะอันนี้กล่องนี้
690 บาทเท่านั้น
โอ้โหนี่เป็นบ้าซื้อยกโหลอ่ะจริงๆ690
เออ
บาทโคตรถูกอ่ะพูดตรงๆ
ถูกมากๆอ่ะ
ของดีราคาถูกพูดตรงหลายคนบอกเฮ้ย690 บาทเจ้าของได้กำไรไหมเนี่ยก็พูดตรงไม่ค่อยได้หรอกจริง
อ่า
เหมือนคืนกำไรให้ลูกค้ามากกว่า
เห็นคนไทยสวยเห็นคนไทยสุขภาพดีเราก็ดีใจเนาะ
พอใจแล้ว พอใจแล้วอ้าวขอ3คำสั้นๆสำหรับคาราพัทค่ะ
อืม
สวยใสปิ๊งกับคาราพัทค่ะ
นี
นี่โอ้โสวยใสปิ๊งกับคาราพัทเพราะฉะนั้นรีบเลยนะคะ
่
เพราะตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นด้วยซื้อ
ครับ
4 กล่องแถม 1 กล่อง 690 บาทนะคะ 4 กล่องนะคะ 2,760 บาท ถ้าโทรตอนนี้แถมฟรีไปเลย 1 กล่องเท่ากับว่า 5 กล่อง
โอ้โห
2,760 บาท แต่ขอจำกัดขอเพียงแค่ 20 สายเท่านั้นรีบโทรมาตอนนี้เลยนะคะถ้าไม่โทรตอนนี้ไม่รู้จะโทรตอนไหนแล้ว
โอ้ ครับ
อ้าว วันนี้ขอบคุณคุณเมย์มากค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
โอ้โห คุณผู้ชมค่ะ ถ้าคุณผู้ชมมีปัญหาเรื่องของริ้วรอยใต้ดวงตา มีปัญหาเรื่องของดวงตาที่มันไม่ตา มันไม่ขาวสว่างสดใส
อืม
หรือมีปัญหาเรื่องของกระฝ้าจุดด่างดำนะคะ กระมีหลายแบบนะคะ
ครับ
วันนี้ค่ะ คาราพัดกล่องเดียวอยู่หมัด 690 บาทของดีราคาถูก ใครบอกว่าของดีต้องราคาแพงไม่จริงเสมอไป เพราะคาราพัดบอกเลย ของดีราคาถูก 10 ปากว่าไม่เท่าตาเห็น 10 ตาเห็นไม่เท่ามือคำ10 มือคำไม่เท่าคุณลองเองกับคาราพัด
โอ้โห
วันนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะกับ Lady Ping เจอกันได้ใหม่ในวันและเวลาเดียวกันนี้เราสามคนขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ับ
Cause I'm feeling your vibe and I'm riding high and exotic. And I want you, I want you. Pull me closer and closer and hold me tight to your body. I wanna feel.
เมื่อก่อนหน้าตาเหียกเลยก็ได้
อืมเรียกถ้าเกิดเป็นภาษาอีกภาษาหนึ่งเก้งกวางใช้คือเงือก
เงือก
ใช่ใช่
เออ
จริงเหรอ
ใช่
เออ
เมื่อก่อนหน้าเงือกเลย
แต่ก็ไม่เชิงเงือกอะไรขนาดนั้นก็เป็น Little Mermaid เล็กๆเบา
เออ เออเล็กๆเบาๆไป
ใช่แต่ว่านี่เลยตอบโจทย์ได้ทุกปัญหาเลยเพราะว่าจริงๆแล้วเป็นคนผิวคล้ำด้วยแล้วก็เป็นคนค่อนข้างแบบโดนแดดนิดนึงก็ไม่
ๆอืมอืมอืม
เดี๋ยวนี่ค้ำเหมือน
ได้